5 กิโลกรัม ผลงานของสมนึกพัฒบุรี 26 กับ 32 ครับ 165 เท่ากันครับ เครื่องยังไม่ร้อนอย่าไปล้อเล่นนะครับ หมัดเท้าเข่าศอกนี่ไม่เข้าใครออกใครนะครับ
คำว่าแข็งแรงนะครับของจอห์นชินไคเย่ โอ้บินตีสวยครับลูกนี้เอาดูครับดูเข่าของจอห์นชินไคเย่บ้างครับ นักมวยอังกฤษเชื้อสายไนจีเรียครับ
มามีลูกปลิ้น5 ยกครับ เอกลักษณ์แบบนี้โกลแบบนี้คอซาดิสแบบนี้ครับ ที่นี่ของจริงครับไม่มีเกมการพนันครับไม่มีตะลิดติดชึ่ง เป่งมานี่
เจออาวุธของหนุ่มเทศกิจเข้าไปโอ้โหเข่าลูกนี้ครับเต็มยอดอกและดูมีเด้งสู้ครับ เริ่มจะเร่งแล้วครับหนุ่มเทศกิจ แม่แต่ว่ายังปราบพยศจรไม่ได้โอ้โหเจอหมัดเข้าไปครับ
นี่ครับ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 ทีเด็ดของจอนแบบนี้นะครับ มาเตะเข้าไปนี่จอนไม่สะดุ้งครับแต่ว่าเจอหมัดทำท่าจะซึมเหมือนกันงานง่ายแล้วนะครับ ต้องเติมให้เต็มกว่านี้เติมให้เต็มกว่านี้ครับ ยิ่งชกจอนนี่ยิ่งคึกนะครับ ครับดูครับ
จริงๆ โอ้โหดูแล้วดูหมัดของจอห์นชินไคเย่ครับเหวี่ยงมาแต่ละทีเนี่ยโอ้โห หัวใจแทบจะวายอ้าวโดนหมัดขวาเข้าไปครับหนุ่มเทศกิจ
นี่ครับลูกดิ้น
เริ่มจะระทวยแล้วครับต้องเดินฉากนวดครับต้องเปิดฉากนวดครับ นำมาด้วยศอกครับหนุ่มเทศกิจโอ้ปั๊มในเลยครับปั๊มในแล้วยังไม่เด้งสู้ยังไม่เถียงครับจอห์นโอ้โห ขยับโอ้โหเจอหมัดสวนครับ เข้าไปต้องดูด้วยนะครับดูทิศดูทางด้วย
ซ้ายทีนึงเอา คืนเหมือนกันครับจอน
ไม่ยอมเสียเปรียบครับ แต่ต้องมีลูกฮึดเลยครับหนุ่มเทศกิจวันนี้โอ้โห
โอ้แทงอีกทีนึงเอาลูกนี้สวยครับ
แม
เริ่มจะเป่าปากแม่เริ่มจะแกว่งแกว่งเหมือนครับจอนเอาครับ
่
เอาเจอหมัดฮุกเจอหมัดฮุกของทีครับซ้ายขวาเป๋เหมือนกันครับหนุ่มเทศกิจ
เอา
เอาครับมาอีกแล้วครับจอน โอ้แกทะเลาะไม่เลิกจริงๆครับขาลุยครับเด็กคนนี้
โอ้ตอน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับ
แม่ตอนนี้เป็นฝ่ายได้ใจแล้วครับจอห์นชินคาเย่เดินเข้าหาโอ้จะเจอแข้งขวาครับเต็มๆ โอ้โหเจอศอกอีก
โอ้โห ลุ้นกันใจหายใจคว่ำครับนี่ครับกีฬาล้วนๆครับ9
ดูกันครับ
นาทีก็จริงแต่ว่าเหนื่อยสุดๆไปเลยครับ เตะไม่สะเทือนจริงๆครับจอนโดนไปแต่ละดอกแต่ว่าพอเจอเข่าครับ มีอาการให้เห็นเหมือนกันครับ นี่ครับ โอ้คนเตะนี่หน้าแข้งสถานเลยครับ นี่ลูกนี้ ดูครับโอ้โหโดนแต่ละดอก แข้งล้วนๆครับ เสียบไปอีกทีนึงครับ เจอแข้งทนได้ครับแต่ว่าเจอเข่านี่แม่กันไม่เป็นครับคุณมารุต
เราดูพลังหมัดของจอห์นชินคาเย่ครับโอ้โหออกมาแต่ละทีนี่เสียวจริงๆครับ
ทางช่อง8กฎหมายเลข27ครับ จังหวะกลางนิ้วไม่พอดีครับอาจจะไม่มีเจตนานะครับช็อตนี้ แล้วหลังจากนั้นครับประทุเดือดเลยครับยกสุดท้ายก็ยิ่งมันครับคุณมารุต
นี่ครับพยายามสาวกำปั้นใส่นะครับจอห์นชินไคเย่ โอ้โหนี่ครับไปเจอหมัดขวาครับเซเลยนะครับ พยายามกอดครับแต่ดูครับวงในของจอห์นชินไคเย่ก็มี วางแข้งขวาไปก่อนครับ แม่แข้งสวยอยู่แล้วครับทางด้านของ หนุ่มเทศกิจครับ แล้วเดี๋ยวมาดูครับหมัดไปโดนยังไงครับนี่ครับเจอซ้ายเข้าไปก่อนครับ
เรียนย้ำว่าที่นี่ให้คะแนน
ทั้ง 3 ท่านครับให้คะแนน 29 ต่อ 28 ให้ผู้ชนะของเรา for the winner from the blue corner England John Shinkaye with the win here. Congratulations และขอบคุณหนุ่มเทศกิจดีเจนนทบุรีด้วยนะครับผม